สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 ตัวรองก็คือ 4 กับ 2 10 13 15 18 19 ก็รูดตัวเด่นเอานะ 51 52 53 57 59 40 42 46 48 47 มันมี 41 ด้วยนะ 20 24 25 27 29 04 11 35 425 704 แล้วก็ 412 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าจะจับคู่ไขว้กันอย่างนี้เลย รูดตัวเด่นเอานะ 1441 1551 1221 4554 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนของเราก็เข้าอยู่เด้อ 002 นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ